สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน พบกับคุณครูศิริลักษณ์กับรายวิชาภาษาไทยค่ะ ประโยคคำสั่ง จุดประสงค์การเรียนรู้ บอกความหมายของประโยคคำสั่งได้ แต่งประโยคคำสั่งได้ มีมารยาทในการเขียน ประโยคคำสั่งคือประโยคที่มีเนื้อความบังคับหรือสั่งให้ทำ ในประโยคมักจะมีคำว่า จง อย่า ต้อง และห้าม ตัวอย่างประโยคที่มีคำว่าจงอยู่ในประโยคคำสั่ง จงเชื่อฟังและปฏิบัติตาม จงทำงานที่ครูสั่งให้เสร็จ จงเดินไปข้างหน้า จงกระโดด จงแปรงฟันก่อนนอน ต่อไปมาดูประโยคที่มีคำว่า อย่า อยู่ในประโยคคำสั่ง อย่าส่งเสียงดัง อย่าวิ่งเล่นในห้องเรียน อย่าเล่นไฟ อย่าทำร้ายผู้อื่น อย่านอนดึก ต่อไปมาดูประโยคที่มีคำว่าต้องอยู่ในประโยคคำสั่ง ทุกคนต้องเงียบ ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องน้ำ ต้องปิดไฟทุกครั้งหลังออกจากห้อง ต้องดื่มน้ำให้ครบวันละ 8 แก้ว ต่อไปเป็นประโยคที่มีคำว่าห้ามอยู่ในประโยคคำสั่ง ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง ห้ามเดินลัดสนาม ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ ห้ามจับสัตว์น้ำบริเวณนี้ ห้ามส่งเสียงดังในห้องสมุด สรุปความรู้เรื่องประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งคือประโยคที่มีเนื้อความบังคับหรือสั่งให้ทำ จะมีคำว่า จง อย่า ต้อง และห้าม อยู่ในประโยค